มาบูไฮ กลับมาสนุกสนานต่อกับเจเจอิงฟ้าพาแตกกับ Candy Bonanza อ้ายเป็นเกมที่ สีผมของดิฉัน <laughs> เข้ามา <laughs> มา มี free spin มีสัญลักษณ์ Y สัญลักษณ์ Candy ตัวคูณ ฟีเจอร์สัญลักษณ์ Y ฟีเจอร์ Big Candy แล้วก็ฟีเจอร์การหมุนฟรีที่จะทำให้เรามาร่วมลุ้นร่วมสนุกไปด้วยกัน อ่ะ ก่อนอื่นใดๆนะจ๊ะ เหมือนเดิมเช่นเดิม รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นทุกประการนะจ๊ะ มา ดิฉันจะเริ่มที่ bet ละร้อยยี่สิบด้วยงบ สี่พัน บาท ลุ้นนะทุกคน เอฟ ซี แนะนำมา เขาบอกว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกม เป็นอีกหนึ่งเกมสนุก เพราะอะไร เล่นเกมสล็อตมีไม่กี่อย่างนะ เธอที่ เอฟ ซี จะบอก <gasps> ยังไง อะโถ คนกำลัง <coughs> ขัดจังหวะอ่ะ อืม เอฟ ซี บอกว่าสนุก แสดงว่ามันไม่มีมากเหตุผล เหตุผลเดียวก็คือมันแตกค่ะ มันแตกค่ะ พอสอ ก็อย่างว่า ก็เห็นเห็นกันอยู่ และด้วยความที่ฟีเจอร์เนี่ยมีความสนุกหลากหลาย มี Big Candy ให้ลุ้น มี free spin ที่มีโอกาสที่จะเข้า และคือแค่เรียงสัญลักษณ์เดียวกัน ห้า ตัวขึ้นไปก็คือชนะรางวัลไปเลยอะ นึกออกไหม เออ อะไรอะไรมันก็เนี่ย เนี่ย แล้วพอ Big Candy ชนะรางวัลนางก็เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ Y เข้าไปอีก เพิ่มโอกาส เพิ่มโอกาสในการชนะมากยิ่งขึ้น เออ มา มาไหม มาไหมรอบนี้ อืม อืม <laughs> พลาดนะ ชวดไปสองรอบ อย่างนี้คือ ร้องไห้นะ แม่ร้องไห้ละ เออ ไม่ได้ อู้ สวยมาก อู้ ไว้ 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 อู้ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ทุกคนถึงวันนี้ จะมีสิทธิ์แค่ลุ้น แต่ก็ไม่แน่ นี่ฉันเพิ่งเริ่มสตาร์ทเครื่องในการหมุนเองนะ เหมือนอยู่หน้าตู้ลูกอมแล้วอยากได้อะ อยากได้เม็ดที่อยากกินอะ แต่คือมันยังไม่ได้เม็ดที่อยากกิน ฉะนั้นหมุนต่อค่ะ หมุนต่อค่ะ เออ พยายามปรับลดไม้เบ็ดให้มันเข้ากับสถานการณ์ด้วยนะทุกคน เพราะดูจาก <laughs> ดูจากตอนนี้ก็เริ่มร่อยหรอไปเลยระดับหนึ่ง ฉะนั้นก็ต้องปรับไม้ให้เบาลงนิดนึงนะ มาดูกันว่าเจเจอิงฟ้าจะทำยังไง <laughs> มันก็จะต้องใช้สูตรใช้เทคนิคที่มีทั้งหมดเอามาโชว์ performance ให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอน เออ เจเจเป็นใคร ชื่อช่องก็บอกอยู่ อิงฟ้าพาแตก Miss PG ซึ่งอันนี้นะคะ เป็นเกมที่คาดว่าหลายๆคนน่าจะได้ลองเชิบเชิบเข้ามากันบ้างแล้วบางส่วนใดๆ แต่ก็อยากพามารื้อฟื้นความหลังความทรงจำเก่าๆ เกมคู่บุญอะไรแบบนั้น คือภาพนี่คือไม่เก่าเลยนะ นึกออกไหม ฟีเจอร์อะไรเออ โอ้โห สวยมาก มายัง กู้ได้ยังแบบเนี้ย อย่างงี้คือกู้สถานการณ์ได้ยัง ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้ว มันไม่เคยผิดคาด ไม่เคยผิดจังหวะ บอกว่ามันมีเทคนิค มันมีสูตร ไม่ได้เล่นไปเรื่อยๆหรอก ทุกคน เอามาจากกลุ่ม คอมเมนต์สิ เออ เพื่อนๆมีคำถามหรือสงสัยอะไรใดๆนะ ก็คือคอมเมนต์ถามเจเจอิงฟ้าใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้ารู้สึกว่าชอบถูกใจจังหวะการแตกแตกแตกแตนแบบนี้ กดไลค์ให้ด้วย เออ กดไลค์ให้ด้วย เนี่ย มันก็จะมีช็อตที่แบบเห็นปะ มีสัญลักษณ์ที่แบบจ่ายน้อย สัญลักษณ์จ่ายมากเนี่ย คละคละปนปนกันไป candy ที่มีซองเนี่ยจะจ่ายหนัก หนักสุดเลยนั่นคือ candy รูป stars หรือว่าดวงดาวดวงใจดวงจิตสีเหลืองเหลืองอลามเหลืองทอง rose gold คือนั่นแหละ ที่จะบอก ที่จะบอก และสรุปนี่คือเล่นมาครึ่งทางแล้วคือยังไงเอ่ย ฉันจะมีโอกาสได้เข้า free spin กับเขาบ้างไหม <gasps> สวยมาก เฮ้ย คูณสามไหมแม่ อืม เสียดาย อีกนิดเดียวอะ อีกนิดเดียวอะ คือโอกาสที่จะได้ free spin เนี่ย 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 มาบ่อย มาค่อนข้างบ่อย ยังไง อ้าวโห พลาดไปนิดหนึ่ง พลาดไปนิดหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถึงจะไม่ได้ free game free spin ในเกม ไม่ได้แตกในอะ แต่แตกนอกก็คือชาม ฟีเจอร์ Candy และฟีเจอร์ใดๆสัญลักษณ์ Y คือโผล่ โผล่มาที่ Y รัวๆ Y ทั้งแผง จับคู่แตกจับกลุ่มแตก ครบห้าขึ้นไปคือแตก แล้วก็คูณให้ด้วย อือหือ เป็นไงล่ะ เทคนิค เทคนิค รู้ยังใครทำชี <gasps> บวกมาแล้วนะคะ ตอนนี้กลับมากู้สถานการณ์ได้หลังจาก <laughs> หลังจาก <laughs> ไม่พูดดีกว่าช้ำใจ เออ แต่ตอนนี้คือกลับมาแล้ว เจเจอิงฟ้ากู้สถานการณ์กลับมาได้แล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ เอา สวยมาก อือหือ ขั้นชั้นนิดเดียวนะ ฉันเกือบจะได้ Candy Star สี rose gold รสใจอ่ะ อืม นิดเดียว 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เธอเห็นปะ เธอเห็นหรือยัง เธอเห็นไหม เธอดูอยู่ใช่ไหม กระทืบไลค์เลย จังหวะเมื่อกี้คือเข้ามาพันเจ็ด กระทืบไลค์เลยจังหวะเมื่อกี้ โอ้โห คือมันสวยแบบเชโดเชดเคเลยอะ คือแบบจระเข้ร้องเงี้ยวเลยอะ <laughs> ด้วยความ candy อะเนาะ จระเข้จะมาร้องเสียงอื่นได้ยังไง ก็ต้องร้องอะไรที่มันเสียงหวาน เสียงแบบ เฮ้ย สวยอะ สวยมาก โอ้โห ว้าว ดีงาม ดีงาม โอ้โห เป็นไงทุกคน เริ่มและ เริ่มและ ขออีกแป๊บเดียว ขอกู้มาแป๊บเดียว จังหวะเริ่มมาแล้ว จังหวะเริ่มมาแล้ว ไม่อยากแบบ ไม่อยากเสียเวลาอีกแล้ว จะทำให้ทุกคนเห็นว่า อิงฟ้าพาแตกของจริงมันเป็นยังไง จากที่เงินเหลือแค่แบบ หนึ่งพัน พันหน่อยๆ หลักร้อยก็มีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ แต่กู้กลับมาได้แล้ว ครึ่งทาง ลุ้นนะ ลุ้นอีกรอบแล้วนะ ลุ้นอีกรอบนะ อืม ฟรีไม่เข้าไม่เป็นไร แต่วายเข้ารัวรัว วายเข้ารัวรัว เช็ดแค่ คูณสี่ไปอีก เรียบร้อย สุดยอด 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 ยอมรับเลยว่าวันนี้แคนดี้เจเจอิงฟ้าเข้าฟรีเกมไม่ได้เลย แต่ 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 บวกมาแล้วเงินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เบ็ดตั้งแต่แบบหลักสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ก็คือทำสำเร็จแล้วเรียบร้อย เออ เป็นกำลังใจให้เจเจคนนี้คนเดิมเหมือนเดิมนะจ๊ะ